สวัสดีครับ FC ทุกท่าน รอคุณกระดากระเจ้าสาวดงดีดนะ FC ล่าสุดพี่บ่าว พี่บ่าวทำอะไรพี่บ่าว
ไปเอาผึ้งนิ่มไป
ฮะ
ผึ้งนิ่ม
ไปเอาอะไร
นิ่ม
เอาผึ้ง
ผึ้งนิ่ม
ผึ้งนิ่ม
เคยเห็นหรือเปล่า
ไม่เคยเห็น
พาไปดู
ใครทำอะไรคอเจ้า ทำไมคอแดง
เอ้ย
เออ
ปิดไม่ทัน
เอาคอแดงเลยเนาะพี่บ่าว เจ้าคอแดงเลยเหรอ
ไม่ได้กัดวันเนี่ย
ไอ้ยา
ไม่ได้กัด
มดแดงกัดอีก
กัดวันเนี่ย
แหมคอแดงด้วย โอ้ แจ๋วเลย ไหนพี่บ่าว ตรงไหน
ซ้ายไป
นี่เหรอ
ซ้าย ซอยหน้าเลย
ซอยหน้าบ่ เจ้าคือเห็นผึ้ง
วันนี้เราจะไปเอาผึ้งนิ่มนะครับ
ผึ้งเดือน 5
เออ มันน่าจะบานแล้ว
นี่บ่ ซอยนี่บ่
เออ เราจะเอาผึ้งนิ่มนะครับผม มาเอาแบบ
นิ่มๆ
วิธีบ้านๆนะครับผม ไม่รู้ว่าจะ เพิ่งเคยเอาครั้งแรกในชีวิต FC เคยเห็นแต่เขาเอานะครับผม
เพิ่งเอา
เพิ่งเอา ผมเห็นเขาเอาแบบเหมือนง่ายๆอ่ะ เราเอาอย่าง
เรามาเอาผึ้ง หรือว่าเพิ่งเอา
เพิ่งเอาด้วย แล้วก็เอาผึ้งด้วย
เอาผึ้ง เพิ่งเอา
เพิ่งเอาผึ้งครั้งแรก
เพิ่งจะเอาผึ้งครั้งแรก
ครับ
ไอ้ยะ อะไรวะ งง
สองครั้ง สองครั้ง สองครั้งแล้ว แต่ก่อนก็เอาโดนแม่มันจัดการตัวหนึ่ง FC
แล้ว
สวัสดีครับ จอดตรงนี้
จอดตรงนี้เหรอ ไหน
เออ มา
ไหนตรงไหน
นี่เดินไปแป๊บเดียว
อ่ะ ไป
รอครับ รอคุณนะคุณใดนะครับผม หรือว่าสบายดี
เอานี่บ่ ไม้นี่บ่
นะครับ FC มันอยู่ต่ำเอง
ไม่ต้องใช้ไม้บ่
ต้อง นี่ไปนะครับ ไปมาเอา เดือน 3 นะ น้ำผึ้งเดือน 5
น้ำผึ้งเดือน 5 แต่อันนี้
เริ่มหวานแล้ว
อันนี้เดือน 6 แล้ว
ยัง
เดือน 5 อยู่บ่ พี่บ่าวจะพาไปเอาผึ้งนะ FC ไกลไหมพี่บ่าว
หวานสิ
ไหนพี่บ่าว
ไง ไง
เอ้า เจ้าเดินมาทำไมยังไม่เห็นตรงนี้นะ
เห็นดิ หาเจียวเมื่อเช้านี่
หาดอกกระเจียวบ่ เมื่อเช้านี้ เราเข้าใกล้มันเป็นไรไหมเนี่ย
เป็นไร แกเราเข้าแกดู มีในคีมา คีมาป่ะ
เอามีด
ใช่ป่ะนั่นน่ะ
เข้าอยู่
เนาะ
นี่บ่พี่บ่าว เอายังไง
เว้ย มา ไปสิมา มา มีหาเลยว่ะ โอ้โห เฮ้ย อาจจะได้บอกอาจบานัก
วางไว้ power bank เดี๋ยวผมจะอยู่ไกลๆนะพี่บ่าว
ยะยึงยึง
แปลว่าอะไร
ไปไกล
นี่ <laughs> FC ดูพี่บ่าวพี่น้องเอ้ย ยะเยิงๆ เนาะ เราต้องท่องคำว่ายะเยิงๆ ใช่ไหม เอาไงพี่บ่าว
ยะเยิงๆ
โอ้ มันจะมาทางผมหรือเปล่านี่ โอ้ มันไม่กลัวหรอก
เราไปฆ่าแม่มันนะ เราจะ เฮ้ย เฮ้ย ไป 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 โอ้โห ลำบากที่เว้ย ไป ไป เยอะๆ ไป
อันมีดจะเอาไปหรือยัง
ไป
ไฟ ไฟพี่บ่าว โอ้ แมงมันมาทางผมหมดเลยนี่
ไม่ละเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย พี่บ่าว มันไหม้ มันไหม้
โอ้ย โอ้ น้ำหวาน
น้ำหวานออกหมดแล้ว
โอ้ น้ำหวาน โอ้ เออ
ไหม้หมดแล้วพี่บ่าว
ไม่ได้ น้ำหวาน น้ำหวานนี่ น้ำหวานนี่ เต็มๆ เลย
เอ้ยยอ
โอ้ย สิ นี่เขา โอ้
โอ้ ไป ได้แล้ว โอ้โห
โอ้โห นี่
ทำไมจะเอาเร็วอย่างนี้ ยังไม่ถึง 3 นาทีเลย
นี่เรากินด้วยเลย
ฮะ
กินด้วย
ไป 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 ไปกินอยู่บ้านไป พอดีเลย
ไข่ ไข่ทิพย์ ไข่ทิพย์
คุณแม่เจ้าก็นั่งอยู่บ้านคอยเลย พอดีเลย
ไข่แม่
ไปกินด้วยกัน ไป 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 FC เดี๋ยวเราจะไปกิน คลิปนี้ยาวแล้วไหม โอ้ อ่ะ เดี๋ยวผมพอเท่านี้ก่อนแล้วกัน